สวัสดีจ้า ยามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะ หดน้ำผัก เอาอันดอกไม้ออกมาหดน้ำ เบิ่งบักเขือเด้อจ้ะ บักเขือ ใส่กระถางไว้ อันนั้นก็บักพริก อันนี้ก็ผักอีตูเด้อจ้ะเด้อนี่ ผักอีตูบ้านเฮาเอาไว้ถ้าแกงเห็ดเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้เพาะเองดอกจ้ะซื้อเขามา <laughs> ซื้อเขามาปลูก อันนี้จังค่อยหว่านเองนี่จ้ะ บรอกโคลี บรอกโคลีจังค่อยหว่านเอง อันนี้ก็คืออัน ดอกดาวเรืองเด้อจ้ะเด้อปลูกเป็นแถวไปเลยพุ่น ดอกดาวเรือง มาแล้วพ่อกับลูก พ่อกับลูกมาแล้วนี่ดอกดาวเรืองจ้ะ ปลูกดอกดาวเรือง พ่อกับลูกมาแล้ว <laughs> พ่อกับลูกเขามาแล้ว พาลูกชายไปขี่รถเล่น อาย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 อาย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  อายายา แด่ <laughs> สิซนอันนี้เว้ย สิซนรถอันเก่าอยู่นี่ อ๋ออ้าว ซนหน่อยหนึ่ง พาลูกชายไปขี่รถเล่น ตอนนั้นไปกับอัน แม่แล้ว แล้วก็โอ้มันแดด มันแดดส่อง แนมบ่เห็น เห็นแล้วบัดนี้ พู้นน่ะ พ่อลูก เปลี่ยนยางรถให้ เปลี่ยนยางรถมอเตอร์ไซค์ให้ แต่กี้มันจะเป็นอันยางไอ้ เบิ่งยะซื้อยางมาบ่เท่ากันเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็ยาง เปลี่ยนยางไอ้หน้าแล้งหน้าร้อน สิพาย่างเลาะเบิ่งอันให้น้ำผักแล้วแล้ว อันนี้ก็บักทั่ว ต้นบักทั่วนี่น้อยอยู่นี่จ้ะ บักทั่ว เบิ่งเอามาอัน ปลูกมันสิได้กินบ่ครั้งแรกเด้อนี่ปลูกบักทั่วอยู่บ้านพ่อใหญ่ บักเขือดอกสะออนแต่บักเขือ สี่หาหน่วยดกอยู่เด้ต้นนี้หน่อยดกอยู่เด้นี่ มีแต่บักหลายหน่วยนี่ ต้นนี้หน่อยดกอยู่ พอได้กินอยู่ เบิ่งบักอึ บักฟักทองไหมจ้ะ ว่ามันหนาว มันหนาววังหันน่ะมันเลยเหลืองเหลืองนี่มันจะขึ้นบ่เอาปุ๋ยใส่นี่ กำลังเอาปุ๋ยใส่ น่าจะ เราก็สิพาไปอัน เบิ่งผัก เนี่ยจ้ะมื้อนี้โอ้ยเบิดมือเบิดเว้นตัดหญ้า เอาฝุ่นใส่ผักมื้อนี้ เอาฝุ่นใส่ผักใส่อัน มันสิได้กินบ่จ้ะ เนาะ มันสิวิซื้อเขาเจ้าบ่วุ่น จ้ะ เบิ่งสนามหญ้า เป็นหมู่บ้านเขาเจ้า เป็นหมู่บ้านเป็นสนามหญ้าอันนี้จะเป็นของข้อมูลเลยจ้ะ จะจบคลิปไว้แค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะ ผักก็กำลังสิเกิด จ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย